สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Comic World Daily กันอีกแล้วนะครับ ในวันนี้นะครับผมเราจะมาพูดกันถึงเรื่องราวของ What If ในตอนที่ 8 กันต่อดีกว่านะครับ เราจะมาพูดกันว่า The Watcher เนี่ยทำไมถึงต้องเล่าเรื่องราวด้วยเลยครับผมทำไมมึงพูดทำไมเนี่ยมึงไม่พูดนะครับผมก็ไม่เกิดเรื่องแล้วถูกไหมนะครับก็เรียกได้ว่าเหตุเกิดเพราะ The Watcher ลืมปิดไมค์นะครับผมไม่อย่างนั้นทุกอย่างเนี่ยนะครับก็คงจะเป็นไปตามที่มันควรจะเป็นแล้วเลยครับผมก็คืออัลตรอนก็ชนะในจักรวาลของตัวเองไป อยู่ในจักรวาลที่ว่างเปล่าไปไม่ต้องมาละลาน multiverse นะครับแต่เรียกได้ว่าในวันนี้แหละเราจะมาเจาะถึงสาเหตุและการกระทำของ The Watcher กันนะครับผมว่าทำไมเขาถึงพูดแล้วทำไมอัลตรอนเนี่ยนะครับผมถึงได้ยินได้ เรามาเริ่มกันก่อนเลยดีกว่านะครับปกติใน Watcher นะครับผมเราดูกันใน What If มา มันก็จะคอยเล่าเรื่องนิดๆหน่อยๆถูกไหมครับเป็นตัวเล่าเรื่องนะครับผมแล้วก็จะพูดออกมานั่นแหละ แต่แบบว่าคนในจักรวาลนั้นนะไม่ได้ยินหรอกเพราะว่า Watcher เนี่ยอยู่นอกจักรวาลมาอีกทีนะครับผมอยู่นอกมิติความเป็นจริงนั้นออกมาเลย แล้ว Watcher เนี่ยก็เป็นตัวละครที่ break fourth wall นะครับผมก็คือคุยกับคนดูได้ครับรู้นะครับผมว่ามีคนกำลังดูเขาอยู่ครับผมตัวของ Watcher เองเนี่ยก็คุยกับคนดูเป็นประจำเลยถูกไหมครับแต่ทำไมทีนี้เนี่ยโอ้โหมันเกินเบอร์เหลือเกินเอาตอนจู่ๆได้ยินขึ้นมาได้ ซึ่งจริงๆแล้วมันก็พอจะมีคำอธิบายที่อธิบายได้อยู่นะครับผมอันนี้ก็เป็นบทวิเคราะห์ที่ผมวิเคราะห์มาเองนะครับผมอาจจะผิดก็ได้นะ แต่บอกไว้ว่ามันก็น่าจะเป็นแบบนี้แหละมันน่าจะฉีกไปทางอื่นไม่ได้แล้วแหละครับผมมันน่าจะเป็นได้แค่ไม่กี่ทางเท่านั้น ในการที่อัลตรอนเนี่ยจะสามารถได้ยิน The Watcher ได้หนึ่งเลยก็คือ The Watcher เนี่ยจากที่เราเห็นนะเขาต่อสู้เนี่ย The Watcher ก็มีพลังมากถูกไหมแล้วจริง ๆ แล้วพลังของ The Watcher เนี่ยก็มากมายมหาศาลมากๆนะครับผมเก่งราวกับเทพเจ้าเลยอ่ะคือแบบว่าโหดมากๆนะครับผมเดินทางข้าม multiverse ได้ แล้วก็เรียกได้ว่ามีพลังในการต่อสู้ที่อยู่ในระดับแทบจะสูงสุดในจักรวาลมาเวลอยู่แล้ว เรียกได้ว่าเป็นสิ่งมีชีวิตที่แบบอยู่เหนือระดับไปอีกขั้นหนึ่งเลยครับ นี่คือ The Watcher หากใครอยากรู้เรื่องราวของ The Watcher เต็มๆเนี่ยก็ลองไปดูกันได้ในช่อง Comic World Story นะครับโอเค อันนี้ก็เอาไปก่อนเอาเป็นว่าเนี่ยคือพลังของ The Watcher พลังของมันเวอร์วังอลังการมากเลย แต่ในขณะเดียวกันเนี่ยอัลตรอนเนี่ยมันเริ่มจากการแค่เป็นหุ่นตัวหนึ่งบนโลกเท่านั้นเอง แล้วอัลตรอนเนี่ยอาจจะพัฒนามาเรื่อยๆก็จริงนะครับผมแต่จุดที่ทำให้อัลตรอนเนี่ยนะครับผมมีพลังมากๆเลยเนี่ยก็คือการที่เขาเนี่ยได้รับ Infinity Stone ทั้ง 6 ไปถูกไหมอันนี้เลยครับผมคือสาเหตุที่เราจะนำไปสู่การที่ว่าอัลตรอนเนี่ยสามารถนะครับผมมองทะลุผ่านมิติของตัวเองไปได้ครับนั่นคืออะไรครับผมหนึ่งเลยนะครับการที่มีร่างของวิชั่นเนี่ยอะไรไม่ได้สำคัญเลยนะครับผมหรือการที่มี Mind Stone เองก็ตาม การที่มี Infinity Stone ในร่างกายติดตัวไว้เลยเนี่ยนะครับผมอัลตรอนเนี่ยแตกต่างจากธานอสหรือผู้ใช้ตัวของ Infinity Stone คนอื่นๆ ตรงที่ว่าตั้งแต่อัลตรอนเนี่ยนะครับผมได้กลายเป็นวิชั่นอ่ะอัลตรอนนะครับผมได้มี Mind Stone อยู่กับตัวอยู่แล้วอัลตรอนเนี่ยเหมือนใช้ Mind Stone อยู่ตลอดเวลาอยู่แล้วนะครับผมทำให้อัลตรอนเนี่ยไม่จำเป็นต้องมาดีดนิ้วใช้ครับมันเป็นเหมือนร่างกายของอัลตรอนไปเลย แล้วการที่อัลตรอนเนี่ยนะครับผมได้ มณีทั้ง 6 มาเนี่ยนะครับผมก็เป็นเหมือนการที่ว่าอัลตรอนเนี่ยไม่ได้ใช้ Infinity Stone นะแต่อัลตรอนน่ะกลายเป็นหนึ่งเดียวกับ Infinity Stone ไปเลย แล้ว Infinity Stone เนี่ยนะครับผมแต่ละอันเนี่ยเป็นตัวแทนของหนึ่งใน aspect ของจักรวาลอย่างหนึ่งถูกไหมรวมกันทั้ง 6 เนี่ยผู้ที่มีพลังรวมกันนะก็คือมีพลังแห่งจักรวาลนะครับผมกลายเป็นจักรวาลไปเลย แล้วอัลตรอนเนี่ยได้ใช้พลังทั้งหมดไปแล้วนะครับในการที่จะทำลายจักรวาลถูกไหมแต่พลังนี้มันมีไม่สิ้นสุดนะครับอัลตรอนเป็นเหมือนจักรวาลไปแล้วนะครับผมแล้วพออัลตรอนเนี่ยมีความรับรู้ของจักรวาลอยู่ครับอัลตรอนก็เลยอาจจะสามารถรับรู้ไปสิ่งของที่นอกจักรวาลได้หมายถึงว่าให้เราลองจินตนาการว่าจักรวาลนึงเนี่ยอาจจะเป็นวงกลมหนึ่งอยู่เป็นลูกบอลขนาดใหญ่แล้วจักรวาลที่เป็นดวงดาวเป็นกาแล็กซี่ก็อยู่ภายใน แต่อัลตรอนเนี่ยกลายเป็นไอ้ลูกบอลนั้นไปเลยครับอัลตรอนเองก็เลยสามารถรับรู้ถึงสิ่งที่อยู่ข้างนอกได้ เหมือนลูกบอลเองก็รับรู้ถึงสิ่งที่มันไปกระทบได้ถูกไหมอัลตรอนเองก็น่าจะมีพลังแบบนั้น ซึ่งอาจจะเรียกได้ว่าเป็น multiverse awareness นะครับผมเวลาตัวของ The Watcher พูดมาเนี่ยนะครับก็พูดกับคนดูถูกป่ะเราก็ได้ยิน Watcher ก็พูดกับคนอีกมิติเหมือนกัน คราวนี้เองอัลตรอนเองเนี่ยกลายเป็นสถานะที่เขาอะกลายเป็นจักรวาลนะครับก็เลยมีพลังในการที่จะสามารถได้ยิน The Watcher ได้ อันเนี้ยก็น่าจะเป็นคำอธิบายที่ดูสมเหตุสมผลที่สุดแล้ว แต่จริงๆมันก็เรียกได้ว่าอาจจะอธิบายในแนวอื่นได้นะก็คือด้วยความที่เป็น what if อะครับผมมันก็อธิบายด้วยคำเดียวเลยนะด้วยความที่ว่ามันเป็น what if มันจะแต่งอะไรก็ได้ครับ อันนี้ก็คงจะเป็นคำอธิบายอีกแบบหนึ่งนะครับผมก็มีแบบมีเหตุผลกับไม่มีเหตุผลนะครับท่านผู้ชมก็ลองเอาไปวิเคราะห์ดูกันต่อเองได้ แต่เราจะขอย้ำอีกทีหนึ่งว่าไอ้คำอธิบายนี้เนี่ยยังไม่ใช่คำอธิบายแบบ Official นะครับผมอาจจะมีการแก้ไขอะไรไปมากกว่านี้ได้ แต่ผมก็คิดว่ามันก็คงจะไม่ได้หนีกันมากแล้วแหละครับผมมันก็คงอยู่ที่ประมาณนี้นั่นแหละ และนี่เป็นเรื่องราวทั้งหมดในวันนี้นะครับถ้าผิดพลาดประการใดไปก็ขออภัยเอาไว้ณที่นี้ด้วย หากท่านผู้ชมนะครับผมอยากได้เรื่องราวไหนหรือว่าอะไรยังไงอีกก็คอมเมนต์บอกเรากันมาด้านล่างได้เลยนะครับวันนี้หมดเวลาลงแล้วกระผมขอลาไปก่อนไว้เจอกันในคลิปหน้าบ๊ายบายครับ สวัสดีครับ